อร่อยเหมือนเดิม
คอหมูย่างปูปลาร้า
ข้าวเหนียวจีนหนึ่งข้าวเหนียวสองใช่ไหม
สวัสดีครับวันนี้ผมและน้องนีจะพาไปร้านส้มตำเจ้าเด็ดของอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านส้มตำป้าเล็กครกทองร้านนี้บอกเลยว่าไม่ลับแต่อร่อยมากจะอยู่ใกล้ๆกับเขื่อนพระราม6ที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับขายมายาวนานกว่า35 ปีเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในร้านกันได้เลยครับ
ส่วนใหญ่คนมาที่นี่เขาสั่งเมนูอะไรกันครับ
ปูปลาร้าคอหมูย่าง
ปูปลาร้า คอหมูฉ่ำมาก
นี่ตำปูปลาร้า50 บาท
50 บาทอันนี้เป็นต้ม
ต้มแซ่บกระดูกหมู70 บาท แล้วก็มีตำไทย50 บาทเหมือนกัน ทีเด็ดเลยคอหมูย่างสั่งได้70กับ100 บาท
ป้าขายมานานเนี่ยครับ
35 ปีแล้วค่ะ
ป้าเล็กตำเองทุกครกเลย
จ้ะ
นี่ร้านป้าเล็กครกทองนะครกที่ตำก็เป็นสีทอง ขายที่นี่ประจำเลย หรือขายที่อื่นมาก่อน
ขายที่เขื่อนมาก่อน
อ๋อเมื่อก่อนป้าขายที่เขื่อนเลย
ขายที่เขื่อน
ปูปลาร้าที่นี่ก็เข้มข้นมาก
เป็นตัวเป็นตัว
โอ้โหปลาร้า
โต๊ะสองนะมีลาบหมูต้มแซ่บ คอหมูย่างปูปลาร้า
หิวเหรอ
<laughs>
ตอนนี้เที่ยง 26นะครับ นี่ครับส้มตำมาแล้วเต็มชามแบบนี้เลย
ว่า ตำปลาร้าที่นี่เด็ดมากใครมาห้ามพลาดเลย ปลาร้าแบบโซๆ สีคือแบบถูกใจเรามาก ปลาร้าปลากระดีเห็นไหมปลาร้าปลากระดี โซ อืม อร่อยเหมือนเดิม อืม ดี จานนี้50 บาท
เต็มชามแน่นๆแบบนี้เลย
อืม ป้าเล็กตำอร่อยเหมือนเดิม อื้อฮือแซ่บๆเลย อื้อฮือ
นี่ครับแล้วทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งของร้านนี้ครับ
คอหมูย่าง
คอหมูย่าง
เด็ดมาก
ฉ่ำๆอย่างนี้เลย ป้าเล็กบอกว่าขายมาแล้ว35
ใคร
ปี
35 ปี
35 ปี
ใครถนัดจิ้มจิ้มไปก่อนเลยแต่น้องนี่ยังไม่จิ้ม แค่นี้ก็อร่อยแล้วลงตัวสุดๆฉ่ำมากเลย
ตำไทยครับนี่ตำไทยก็มาแล้ว เหลือต้มอีกหนึ่ง
ร้านนี้เลือกได้นะว่าจะเอามันเยอะมันน้อย
เลือกกินได้เลย
อื้อฮือ
เป็นไง
อร่อย อร่อย
อร่อยแบบตะโกนเลย
อืม
นี่ตำไทยครับ
ตำไทย เห็นเป็นตำไทยธรรมดาแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ชิมรสชาติ ปกติเรามาเราก็ไม่ค่อยได้สั่งตำไทยแต่วันนั้นเราสั่งแล้วเปิดโลกมากเลย
มีพี่ที่ทำงานที่บริษัทมา30 กว่าปีบอกว่าป้าเล็กตำไทยอร่อยมากเราก็ตกใจปกติเรากินแต่ตำปลาร้า
อืม ตำไทย อืม ตำไทยเปรี้ยวหวานลงตัวนัวสุดๆอืม
เป็นไง นัวสุดๆนี่ต้มมาแล้วนะครับ
อืม ต้ม 70
ของน่ากิน กระดูกหมูแน่นๆเลย
นี่ดูพริกดูความแซ่บ แซ่บเต็ม10ไม่มีหักนะคะร้านนี้บอกเลย น้องนี่จะปากพองไหม อร่อย จี๊ดจ๊าดถึงใจ ขอกินก่อนนะคะไม่รอแล้วค่ะ
ร้านป้าเล็กครกทองนะครับตั้งอยู่ใกล้ๆกับเขื่อนพระราม 6 อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นอีกหนึ่งร้านในดวงใจของเราเลยเพราะว่าเรามาทานร้านนี้บ่อยมากๆแล้วก็อร่อยมากๆป้าเล็กบอกว่าขายมายาวนานกว่า 35 ปีครับถ้าใครมาเที่ยวที่อำเภอท่าเรือแล้วไม่ได้แวะร้านนี้ครับบอกเลยว่าเหมือนมาไม่ถึงอำเภอท่าเรือครับ
เป็นไงบ้างครับ
เด็ดเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ใครยังไม่เคยลองส้มตำ ป้าเล็กครกทอง อยากให้มาลอง ตำปลาร้าป้าเล็กแล้วก็คอหมูย่าง แต่ตอนนี้คอหมูย่างเราได้หมดไปแล้วนะคะ
นี่ครับ สองคน
2 คน 100 บาทเกลี้ยงนะ
สองคนเกลี้ยงเลยครับ
นี่จะเป็นคำสุดท้ายน้องมีอิ่มแล้วพอดี
นี่ต้มก็หมดนะครับเรียบร้อยหมดทุกอย่าง
ดี
ปกติร้านเปิดวันไหนบ้างครับ
เปิด พุธถึงอาทิตย์หยุดจันทร์กับอังคารแล้วตอนเนี้ย
หยุดจันทร์กับอังคาร
อ๋ออยู่จันทร์อังคารเปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
10 โมง
10 โมง
ถึง 4 โมงเย็น
ถึง 4 โมงเย็น
ค่ะ
ถ้าของหมดก็หมดแค่นั้น
หมดแค่นั้นแต่ส้มตำมีตลอดแต่ส่วนมากก็คอหมูจะหมดก่อนเพราะยิ่งเป็นเสาร์อาทิตย์นะ
มีตลอด ใครอยากกินคอหมูให้รีบมาเด็ดมาก
ใช่ถูกต้อง
ร้านนี้รับคนละครึ่งด้วยไหมครับ
รับค่ะรับหมดทุกอย่างเลย
นี่รับคนละครึ่งด้วยนะครับมาได้
ใครมาช่วงนี้มาใช้คนละครึ่งได้เลยนะคะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดร้านอร่อยของอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับกับร้านป้าเล็กครกทองใครมาเที่ยวที่อำเภอท่าเรืออย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะครับขอบคุณมากๆครับ